ฮัลโหล กิ่งใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ครับผมแบทพิทครับ <laughs> ออนเพิ่งเจอผมเนี่ยคิดถึงผมแล้วเหรอ
ค่ะ คิดถึง คิดถึงมาก
ผมก็คิดถึงคุณเหมือนกัน
ออนตัดสินใจเรื่องของเราได้แล้วค่ะ คืนนี้มาคุยกับออนที่บ้านได้ไหมคะ
อ้าวแล้วไม่ไปงานเลี้ยงเหรอ
ออนเปลี่ยนใจแล้วค่ะ เรื่องของเราสำคัญกว่าเรื่องอื่นเป็นร้อยเท่า หรือคุณไม่อยากฟังคำตอบของออน
อยากสิครับ เออผมรอฟังคำตอบของออนใจจะขาดอยู่แล้วเนี่ยถ้ายังไงโรงเรียนเลิกผมจะรีบไปทันทีเลยนะ
ค่ะ ออนจะรอ แกต้องออกไปจากชีวิตพี่สาวฉัน มาแล้วเหรอ
คุณอีกแล้วเหรอมาอีกทำไมเนี่ย
คุณออนให้ผมมาทานข้าวที่บ้านฟ้าหยาดครับ
คุณออนเหรอ
ครับ
แต่คุณออนไม่อยู่ออกไปงานเลี้ยง
แต่คุณออนเป็นคนบอกผมเองนะครับว่าคุณออนเปลี่ยนใจไม่ไปงานเลี้ยงแล้วเลยให้ผมมาทานข้าวที่นี่ด้วย
แต่นัดคุณได้ยังไงแล้ว จำผิดวันหรือเปล่าฮะฉันเพิ่งเห็นคุณออนออกไปงานเลี้ยงกับคุณอิดเมื่อกี้นี่เองบอกแล้วว่าคุณออนไม่อยู่
ไม่ใช่นะครับคุณออนเป็นคนโทรบอกผมเองนะครับ
คุณออนไม่อยู่
ออนอยู่นี่ค่ะ
คุณออนก็สายใจบอกว่าคุณออนออกไปงานเลี้ยงแล้วนี่คะ
ออนเปลี่ยนใจแล้วค่ะ ออนก็เลยกลับมา ป้าวงช่วยไปจัดอาหารให้ออนหน่อยสิคะ ออนจะทานข้าวกับกิ่ง
หวังว่าคงเป็นข่าวดีนะครับ
แค่เพียงเธอมองให้ลึก มองให้ซึ้งถึงในดวงตา แล้วเธอจะได้เห็นความจริง คนคนหนึ่งต้องทรมานแค่ไหนแท้ที่จริงตัวฉันที่เธอว่าใจร้าย ก็มีจิตใจ ที่มันเหมือนเธอ